เอ้ย
โอ้ สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
โอ้ ไปไงมาไงนี่
Good morning Good morning
ฮะ
สวัสดีครับ
มาสมัครงานมาสมัครงาน
โอ้ ไปไหนกันนี่
มาสมัครงานนะ
มาสมัครไปครับพ่อกินนารี
มาสมัครงาน
เออ โอ้
ว่าจะมาเยี่ยมงานอาจารย์ออสอยู่
เอาเจ้าก็สั่งกันไหมสั่งเจาะเจาะ
โอ้ ดูท่านททใส่กางเกง
ว่าจะ
นะตัวทอมรถเราเนี่ยเลยอะ
สุดท้ายแล้วครับ
มันแตกมัน
สุดท้ายแล้วครับ
มันพอดีมันสั้น
เดี๋ยวท็อปมาทัวร์
วัยรุ่นขนาดเลย
อันนี้ถ้าไม่ตายแล้ว
ฮะ
ถ้าไม่ตายแล้วนี่ถ้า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 มีอีกคืนนึงก็คือถอดกางเกงในมาเลยเหมือนกัน
เออ
ถ้ากางเกงในก็ได้กลับด้านแล้ว
เอ่อนี่รู้
กางเกงในกับเบิร์ดด้วยกัน
รู้ใจนี่แหละรู้ใจ
อืมสวัสดิ์พัฒนามาเหมือนเลย
ไม่เสีย ไหน ยัง
ตุ๊กตาไปซื้อที่ไหนล่ะร้านเด็กเล่นเนาะ
ไป
ไปใส่
ไปหาซุปเปอร์เกียรเลย
ไปเดี๋ยวนี้ปะ
ไปตรงนี้บ่ล่ะ
ไปเดี๋ยวนี้แล้วไป
ต้อง
ไม่
ถ้าว่าเจ้าคือแขนเอาปอได้สิเจ้าคือ
อดไปใส่นั่นดูก่อน ปั๊มอะ
อันนี้เป็นเลทใช่ไหมครับยินครับ
จับยึดเด้อไม่ยึดไม่ได้หรอก ถ้าเจอดินแข็งมันสั่นหลุดนี่แหละ
สวัสดีเจ้าเคยเบิ่ง TikTok บ่
จะยึดหรือว่าจะยัน
ยันอะยันข้างล่าง
สิมีเคยเบิ่ง TikTok บ่
ยันขึ้นมา
นะครับ
สิเบิ่งเคยเบิ่ง TikTok ในเฟซบ่
ครับ
บักตัวปูละปูละปูบักรักไล่
ก็โยนอยู่
บินไม่เอา
นี่ไหม ตัวน้อยๆไหมคือสวัสดี
เอาไปเลย
ตอนนั้นให้หอบินไหม
บักที่ใส่เสื้อทหารแล้วมีเฟซเบอร์ที่หน้าไหมคือกันเลยนี่กับสวัสดี
นี่ออกออกจากบ้านไปกี่บาท
เออ
โอ้ไม่ได้ออกจากบ้านไปเสียสี่ร้อยกว่าบาท
เอาเลย
เส้นไหนนี่ เส้นไหนนี่เอาเอาเอาให้ทงหน่อย
โอ้โหเขากินจนวิ่นแล้ว
แถมอีก
ฮะ
โอ
เนี่ยก็เอามาตั้งอยู่พุ่น
้ยอัดเต็มที่มานี่
เอาเต็มที่
สาวออดบอกว่าห้ามเกินยี่ห้อละสองขวดต่อวันกินอันนี้สองเราก็กินอันนั้นสอง
ดีด
ไหนดูวิบากพี่มิมหน่อยหมดกี่บาทนี่
เกินสอง ต่อยี่ห้อ นะครับ
วิบากหมดกี่บาท
ตัวนี้หมด รวมเป็นเสร็จเลยประมาณสี่พัน
ทั้งหมดนะ
ครับ ทั้งหมดเลย
ไม่ถูกแท้
ครับ
ซื้อคันนี้มาใหม่เลยนะ
ไม่ครับ ซื้อมาซื้อแต่โครงซื้อแต่เครื่องเอาขายต่อครับ เอาไปแปดพัน
หึ
แปดพัน
โอ้แพงโพด
โอ้นี่แม่ห้อยตีห้อยตอกแม่
ผมดูสภาพรถแล้วนี่
มัน
ผมกล้าซื้อประมาณสองพันห้า
เฮ้ยหลวม
เพราะว่าไม่รู้ว่ามั่นใจหรือเปล่าขี่ไปนี่
ไปเชื่อมแล้ว
กลัวจะเสียข้างทาง
โกโกเลยเสียงเครื่องโครมโค
ว่าจะเชื่อมเลยดิ
ดูอ่ะ ยางก็ยางเก่า ปริหมดแล้วนี่
อืมความปั่นอีกนี่นี่ไม่ค่อยเขาเชื่อมพอกไหม
บ่ได้เชื่อม
โอ้เขาเชื่อมติดไว้
มันรวมติ
มันไปมันก็
บ่โดนดอกกันจังซี่
เบ้าเนี่ยเบ้ามันจะวิ่งตามอย่างนี้ไง
นั่นแหละก็บ่โดน
ไม่เป็นไรแล้ว
ถ้าถ้าแกนมันแน่นแน่นน่ะ
ลูกปืนแตกบ่โดน
ปืนบ่แตก
มันขึ้นจังซี่
บ่แตก อันเก่าข่อยถอดมามันยังบ่แตก
เอาไปซื้อเฮ็ดหยังคัน
ก็มันรวมจังซี่ล่ะนี่
อันไม่ก็รวมแหมก็ย่างหยังก็เจียนี่ออกเอาไปลงกึ่งไม้ที่ล่ะ
แต่ว่าแต่ไปซื้อยัง
เจียนี่ออกนี่ แล้วเอานี่ไปกึ่งไม้นี่จบ
จัดออดไปว่าเป็นเลย
เปลี่ยนเบาไหมจบ
มันไม่แน่น
อืมไม่เป็นไรแล้ว
อย่าว่า
ไม่เป็นไร
เอาแล้วแต่ปุ๊
ไม่เป็นไร
อืม
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่เป็นไร
เอาสกัดมาเลย ยำเลย
เออ ตี
จึบ
แต่จะย้ำอย่างนั้นสู่เชื่อมบ่ได้หรอก
เชื่อมไม่ได้ เพราะว่าเนื้อลูกปืนมันเป็นเหล็กหล่อ
อ๋อ แตกเอาแตกที่เขา
ก็เชื่อมแล้วเนี่ยก็เชื่อมตีออก มัน
นี่
นี่
มันไม่อยู่ก็นี่เด้เห็นบ่นี่
อาจารย์ออดบอกว่าถอดลูกปืนออกมายังดีอยู่ว่าซั่น
ก็มันมันเอาออกมันบ่ได้เนาะ
ยังดีอยู่วะนะ
ครับยังดีอยู่
ก็คอยได้ตัดออกเนาะ
เออ
เนี่ยมันเชื่อมกับเนื้อลูกปืนแล้วว่าตีปั๊บตัวนี้มันแตก
แล้วไปซื้อทำไมวะ
อ๋อ
เพราะอะไรมันเป็นเหล็กหล่อ
จะชอบติดสติ๊กเกอร์นะ
โอ้สติ๊กเกอร์ไหม
สติ๊กเกอร์ไหมโอ้มาเอามาติดติดวิบากไหมเร็ว
ตื่นเต้นหมดเลยสติ๊กเกอร์ไหม
ก็
นี่อะไร
เอา
นี่
เอามันคือเป็นจังซี่วะเขาส่งมาผิดบ่
มาดูสติ๊กเกอร์ใหม่ของจารัตครับผม
เฮียเข้มตู้ซิ่ง
รถดำสวยๆจารัต
เอา
ประวัติศาสตร์เลยเนี่ยตั้งแต่
เอา
รู้จักกันมาเขาก็มีสติ๊กเกอร์นี่แหละเฮ้ย
เอา
เอาไปอะไรหนึ่ง
เอ้ยของเจ้าของอยู่ไสบ่นี่
เฮียเข้ม
เอาพ่อแม่นนี่ล่ะพ่อแม่นของ
FC
ไหนของบักแซม
ไอ้นี่ของจากของเอง
เฟซบุ๊กแม่นนี่ไหม
ฮะ
โอ้ ขอบคุณครับ อันนี้ของใครนี่
สติ๊กเกอร์งามนี่นี่
เฮียเข้มตู้ซิ่ง
อ้าว
ใช้ของเจ้าของอ่ะ
เหียเข้มตู้ซิ่ง
ไหนของเสียตินน่ะ
นี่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 เดี๋ยว
เอามาเอามาเอามาให้ดู
มามาเสี่ยงมา
โอ
หน่อยไหม
เอามาเอามาอีกมาขอขอสามใบครับ
้
เอาไปขายต่อ
ผมจะให้แกแล้วทำสติ๊กเกอร์ให้
โอ้นี่ครับ
โอ้
สวย
โอ้ย สวยแท้
รถดำสวยๆเจอรถเอามาให้ผมหมดเลย
ว้าย
ว้าย
เดี๋ยวผมเอาไปใส่กันพี่
เอาไปหลายแท้เลยนี่
ไหนแจกผมก่อน
อ๋ออันนี้
เอาไปไปแจก FC
อันนี้ขอส่วนตัว
เนาะแจกครับ
โอ้
รถอยู่บ้านจะมีจักคัน
ขอบคุณคร
ผัมจะไปติดทุกครั้งเลย
บ อันนู้นตู้ซิ่งให้เข้มเนาะ
เนี่ยเข้มเอาไหม
เอาอะ
อันนี้อันนี้
ไอ้มาแล้วทำติด
ถ้าทำพี่ทำหมดเท่าไหร่เนี่ย
สติ๊กเกอร์กระดาษ A4
ฮะ
ทำหมดเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้ไม่ว่า limited edition เลย
พันสอง
พันสอง
ไปสิไปนั่ง
นี่ครับสติกเกอร์สวยๆขอบคุณคร
อู้แผ่นใหญ่มากเลยสวยมาก
ก็จะพาไปบ่อะไร
ับ จากรถดำ
เอาให้ให้ป้า
สวยๆจารัตนะครับขอบคุณครับ
ไปสิไปนั่ง
โอ
สวัสดีครับ
้
เจ้าไปเอา
สุด
โอ้
ขึ้นมา
ยอดเลยครับ
สวยสวยเอาเฮียเข้ม
เลย
สวยมากเลย
ตู้ซิ่งนี่มาจากไหน
อย่างดีเลยรุ่น limited edition
เอา เฮียเข้มตู้ซิ่งเนี่ยที่เป็นอยู่ในดู
หนองบัวลำพู
อ๋อที่ทำสติกเกอร์นะ
YouTube เราบ่อยๆอ่ะอ่า
อ๋อ
นั่นแหละ
ที่แกทำสติกเกอร์ใช่ไหม
อู้สวยมาก
สวยไหม
สวย
มึกมึกญี่ปุ่นนี่นี่
ฮะ
มึกญี่ปุ่น
อื
มันก็ทำละเอียดดีเนาะ
มเนาะ
มันละเอียดดี
เก็บรายละเอียดได้เนียบเลย มาร์คทูปีศาจคือบ่เอาอันนี้คือบ่เอาไอ้อัน
หืม
สวยมากเลยนะ
นี้มาร์คไฟขึ้นแล้วก็โชว์
โอ้ยตายาวตายาว
แต่ยาวแต่ยาว
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ
สวยจริง ๆว่ะเอาไหมผมสิบแผ่น
แปะตรงไหนแปะตรงไหน อันนี้กี่แผ่นนี่
อุ้ยผมได้หาหนึ่ง ผมจะไปเวลา FC มันถามหรือว่าเอาไปติดรถที่บ้านก็หมดแล้ว
อันนี้ต้องติดตรงนี้
เลย อีกอีกแถวเลย ไม่ไม่ไม่อีกแถวหนึ่งฝั่งนี้
ฮะ
ฝั่งนี้
อีกแถวหนึ่งบ่
นี่นี่นี่
เออ
หรือเอาทั้งข้างกัน เออเอาไล่
เออ มันดูชัดดีเลยเนาะ
เนาะ
ครับ
อืม
มันชัดแล้วผู้อื่นเขาตากฝนเนาะ
ฮะ
เดี๋ยวขอจะไอ้ขอสิบแผ่นเด้อเดี๋ยวจะติดให้ดูเดี๋ยวจะติดให้ดูครับ
เอาผ้ามาเช็ดก่อน
ขอกระกระดาษทิชชู่เนี่ยเห็นว่ากระดาษ
สวัสดีครับรถดำสวยๆจารัตนะครับนี่
โอ้ยเพิ่งมี
ติดคันแรกเลยครับนี่
ครั้งแรกเลย
คันแรกคันแรก
แรกเลย
เออ
มาถึงก็ได้ติดเลยครับ
ประเดิมให้เลยครับกับเจ้า
ดิ้น ดิ้นด่วนมันอันนี้โพดเนาะ
เจ้ายังก่อนนี่
มันทึบโพดเนาะ
เจ้านินจา
เจ้านินจาครับ
มันอ่านยาก
ของดินด่วนมันลก
เนาะ
อืม
ข้างๆตรงนี้ขอเป็น เป็นมิมล้อเหล็กได้ไหมครับ
โอ
ได้ อยู่ไหน
้ย
นี่
ยังไม่มีเลยนี่ล้อ
แซมวิ่ง
เดี๋ยวครับ
เหล็กนี่
ของ
อืม
โอ
แซมวิ่งก็มีแต่ว่าอยู่อยู่อยู่ทั้งจะเหลือบ่แซมวิ่งมาให้ตอนนั้น
้
อยู่ทั้งหกล้อบ่
ติดตรงนี้บ่คือบ่ติดแต่พุ่น
นี่
เงี้
มันไม่ มันถึงอยู่กลุ่มเดียวกัน
บ่
เห็นว่าวันนี้ก็ไล่ลงมานี่อีก
แจ๋วครับ
โอ้เด่นกว่าดินด่วนเยอะเลยดูอะ
ใช่
สวยเลยครับ
ในดินด่วนอ๋อนี่ไหม
นี่เลย
ดินด่วนอ๋อ
ดินด้วนนางไห้แล้วเห็นคลิป
ดินด่วน
นี่ครับคู่กันกับดินด่วนเลยครับ
ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปพอดีเลย
พอดีไหม
พอดี
นั่นนี่เลยเนาะ
นี่แหละ
เอาเอาเอาฉีกตัวนี้ออกว่าไหนบ้างครับเสีย
นะครับ
ว่ามันใหญ่โพดเนาะ
มันใหญ่หมดเลย
เนาะ มันใหญ่โพด
ของพี่มิมโนเหล็กอยู่ไหนอะ
ยังยังครับยังน่าจะอีกสามปี
เฮ้
เดี๋ยวไม่เกียรติเดี๋ยวมิมเขาทำแจก
ย
FC กันแล้ว
สวยไหมนี่
สวยครับสวย
สวย
โอ้แจ๋วครับ
อ่า
แจ๋ว
สวยกว่าเพื่อนเลย
สวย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 
สติ๊กเกอร์ตัวนี้มันแจ่มไปติดตรงมัน ตรง
ตัวเนี้ยตัวนี้ผมจะวิจารณ์หน่อยเด้อตัวนี้มันเหมือนจะรกๆหน่อย
เนาะ
เออมันมันหลายอย่างอ่ะ มันรกๆ
อะไรก็ไม่ดีสักอย่างผมน่ะนี่ครับมันอยู่นี่ มันอยู่นี่ นี่
สวยครับสวย
ที่นี่ก็ มิมล้อเหล็กแซมวิ่งเอียงกันไล่ลงมาตัวเป็นแถวตัว
ครับ อืมจัดไปครับ ต่อไปก็เป็นรถขายสติ๊กเกอร์
ไปตัดเลย
เต็ม
สวยเนาะ
นี่ครับ
ชอบชอบตัวหนังสือไอ้นี่นะนี่
ใช่ไหม
สีนี่
สีมันสวยครับ
เออ
สวยกว่าสีแดงอีก
แต่แต่อันนี้รถดำสวยๆจารัสนี่คำว่าจารัสนี่น่าจะน่าจะเจ่มกว่านี้อีกสักนิดนึง
แต่ละ มันมัน
ใส่สีนี่นะ
มันจางไปเนาะ
ไม่ไม่คำว่าจารัสน่าจะเป็นไม่ไม่น่าจะไม่เป็นสีขาว มันมันเหมือนไม่ต่อกันอะ
เนาะ
รถดำสวยๆ
มันไม่ต่อกันเนาะ
อ่า
เอาสีเดียวกันเลยครับ
จาจาเออ จารัสเป็น
เอาสีเดียวกันเลย ตัวนี้กับตัวนี้อันเดียวกันนะสวย
อืม เนาะ
ไอ้นั่นมันพื้นมัน
ใช่ตัวใดตัวหนึ่ง
มันเหมือนมันเหมือนมีแต่คำว่ารถดำสวยๆแล้วก็หายไปเลย
เหมือนสีพื้นอ่ะ
ครับ
นั่นแหละ อันนี้มันคนละสีเนาะ
ครับใช่เป็นสี
อืม
อืม
เดียวกัน
เอาทีมงานโทรหนึ่งเนี่ยไว้ข้างบน เอาทีมงานโทรหนึ่งไว้ข้างบนแล้วก็สวยๆจารัด
ใช่ใช่
เนาะ
อันนี้เหมือนกันนี่เห็นไหมนี่
ใช่
สีแดงมาปุ๊บสีนี้
ตัวตัวนี้ไว้ตรงนี้เลยครับ
อืม
แล้วตัวนี้ไว้ข้างล่างนี้ต่อมาจากนี้สวย
เนี่ยนะ
เนาะ
ถ้าทีมงานโทรหนึ่งไว้ข้างบน
แล้วก็เอาสีเดียวกัน
จะแบบนี้
เนาะ
ใช่
ปั๊บ
เดี๋ยวให้เขา
อ่า มันแก้ได้ง่ายๆหรอก
ไอ้แก้หน่อย
เขาแก้ใหม่อ่ะ
ก็ดูดินด่วนใส่ตัวนี้แบบมันมันมันเป็นสีพื้นนะมันกลมกลืนกับสีพื้นมันดูยาก
อ่าอ่ามันจะอ่านยากมันไม่ตัด
ครับมันอ่านยากครับ
ใช่
อันนี้อันนี้ อันอันนี้คล้าย ๆ กันไหมสกินคล้ายๆกันเนาะ
คล้ายกัน
อืมคล้ายๆกันอืม
จะกินเหมือนกัน
แต่ของผมเป็นสามเอ็มอันนี้ไม่สะท้อนแสง
อันนี้มองกลางคืนนี่ของเสียนี่มองกลางคืนมัน
แสบ
สะท้อน
แสบสะท้อนเลย
ไม่เห็นเลยถ้าเปิดถ้าเปิดแฟลชไม่เห็นเลย
แสบ ครับ
ไม่เห็นอันนี้เลยเพราะว่านี่สะท้อนกลับหมด
ครับ มันเป็นแสบดาก
อันนี้ก็ถึงซิ่งก็สาย
ถึงสิ่งไม่สิ่งก็สายอ๋อ
ถึง ถึงซิ่งก็สายถึงจะซิ่งยัง
อ๋อ
ซื้อก็สาย
ไงก็สาย
ตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับ น่าจะเป็น
ขาดมิมล้อเหล็ก Channel สิงห์ไฮเทค
ครับ
Channel ที่ไหนสิงห์ไฮเทค Channel
เดี๋ยวต้องรอรอ
แซมเลนเนี่ยนายแซมเลน
เออ
โอ้ยแซมแลนคือเอาบ่เอามาติด
เอา
โอ้ย
ให้ผมแผ่นเดียวจะให้ผมไปติดคันไหนเอา
แซมแลน
ตอนเราให้มันคันนี้บ่
แซมแลนต้องติดนะ
เอาให้ขั้นนี้เลยเนี่ย
ต้องติดนะด้วยด้วยเอ้ยนั่นด้วยนะตัวจริงตัวปลอมเลยนะ
เอา
อืม
อืมเดี๋ยวโดนบินนะเออไม่งั้นโดนบินนะครับ
ตัวจริงตัวปลอมด้วย
เหมือนเมื่อคืน เกือบโดนบินนะครับ
ติดเรียบร้อยครับ
การวิ่ง
ตัวหนังสือเท่ากันเลยนะ
ตัวหนังสือทับ
เฮ้ยตัวเดียวกันเลยดินี่ เนี่ยเนาะ
ใช่ครับ แต่คนละสีเฉย
อันนี้ทำไมมันไม่ติดวะมันลอก
ใช่แซม
ฮะ
แซมไม่ได้ให้พี่
เอ้า ผมไม่ได้ให้อายบ่
บอบอบ่ได้ให้บ่ได้ให้
อืม
บ่ได้ให้คันนี้
ให้ขั้นไหน
เดี๋ยววันนี้จะพาท่านสทไปดูซุปเปอร์เกรดครับ
เจ้าให้คันไหน
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ